สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออยนะคะ
แล้วมาพบกับพี่นี้นะคะที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ที่นี่ค่ะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะลูกค้า ในส่วนของวันนี้นะคะเดี๋ยวออยจะพามาชมในส่วนของออยก่อนแล้วกันนะคะลูกค้าวันนี้นะคะเรามาเปิดตัวกันอยู่สองคันนะคะเป็นแบรนด์โตโยต้านะคะของออยค่ะ
และของพี่นี้นะคะเป็นแบรนด์ Isuzu ค่ะ
โตโยต้ากับ Isuzu ก็จะแตกต่างกันไปนะคะอยู่ที่ลูกค้าลูกค้าชอบนะคะลูกค้า
วันนี้มาพบกับโตโยต้ากับน้องออยกันเลยค่ะ
อืมเดี๋ยววันนี้มาพบกับออยก่อนเลยค่ะมาเปิดตัวกันที่คันนี้เลยค่ะเป็นโตโยต้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะจดสิบแปดนะคะลูกค้าเป็นตัวรุ่นย่อยของเขานะคะรหัสของเขาก็จะเป็นรหัส J Plus นะคะลูกค้าในส่วนของระบบไฟนะคะก็จะมาพร้อมระบบไฟนะคะ reflector นะคะลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้านะคะสองก้านเป็นสีดำเงานะคะลูกค้าตัดด้วย ก้านที่สามนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะลูกค้าในส่วนของฝากระโปรงนะคะลูกค้าก็จะได้เป็น ตัดกับโครเมียมนะคะลูกค้ามันจะคนละชิ้นส่วนกันเนาะในสำหรับคันนี้นะคะก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะลูกค้าแต่ลูกค้านะคะสามารถเอาไปแต่งเพิ่มได้นะคะลูกค้า ในส่วนของช่องรับลมก็ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะลูกค้ามาพร้อมกับช่วงล่างนะคะก็จะได้เป็นตัดด้วยสีเทานะคะไมทาลิกนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างเลยค่ะลูกค้าในส่วนของด้านข้างเนาะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ที อี นะคะสามสิบเจ็ดนะคะลูกค้าคันนี้นะคะจะบอกว่าเราแต่งมาให้แล้วนะคะเรียบร้อยได้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะลูกค้าในส่วนของสีตัวรถนะคะของเราก็จะมาพร้อม สีขาวนะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะลูกค้ามาพร้อมกับไฮรักนะคะที่เป็นสีโครเมียมนะคะลูกค้าในส่วนของกระจกนะคะกระจกมองข้ามของเรานะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นระบบ ไฟฟ้านะคะลูกค้าพร้อมกับตัดด้วยโครเมียมนะคะสีโครเมียมคันนี้นะคะจะมีไฟนะคะเป็นไฟเลี้ยวนะคะฝังมาให้กับตัวกระจกเลยนะคะลูกค้าตัดด้วยสีดำข้างล่างนิดหน่อยนะคะลูกค้า ในส่วนของมือจับ ของเราก็จะได้เป็นมือจับ สีโครเมียมค่ะลูกค้าคันนี้นะคะจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะตรงกลางนะคะซึ่งระหว่างทางเปิดนะคะลูกค้าตรงนี้เขาจะเป็นสีดำนะคะซึ่งซึ่งถูกออกแบบมานะคะให้มันเป็นสีเดียวกับกระจกนะคะลูกค้าอ่าตัดด้วย เเขาเรียกว่า กันศาสตร์กันศาสตร์จะได้เป็นเดิมๆนะคะลูกค้าจากโรงงานเลยค่ะได้เป็น รีโวเลยนะคะมีสัญลักษณ์รีโวอยู่ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างลูกค้า ด้านหลังก็จะได้เป็น สีขาวเหมือนกันนะคะล้อก็จะได้เป็นล้อแม็ก ที อี นะคะทั้งสี่วงเลยนะคะลูกค้า ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ของเรานะคะก็ ตัดมาให้ใหม่เลยนะคะลูกค้าจะบอกว่าด้านหลังเรานะคะมันจะมีไฟดวงที่สามอ่ะแล้วก็ตัดด้วยกับที่เปิดนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะลูกค้ามาพร้อมกับ โลโก้นะคะเป็นโตโยต้าด้าน ซ้ายมือนะคะแล้วก็ไฮลักซ์นะคะตรงนี้เนาะแล้วก็รีโวด้านล่างนะคะลูกค้าซึ่งตัวนี้นะคะยังไม่มีลูกยางกันกระแทกมาให้นะคะแต่ลูกค้าสามารถเอาไปใส่เสริมเติมเองได้นะคะลูกค้าจะบอกว่า ไฟนะคะไฟก็จะได้เป็นไฟ ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสวยมากๆนะคะคันนี้ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะเดี๋ยวออยจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะลูกค้า ในส่วนของด้านในของเรานะคะ มาดูกันในส่วนของด้านในบ้างนะคะลูกค้าคันนี้นะคะมาเริ่มกันที่แผงประตูด้านขวาคนขับกันบ้างนะคะ มีแผงควบคุมระบบไฟฟ้านะคะเป็นแบบออโต้นะคะลูกค้าแล้วก็มีสวิตช์ central lock ให้ด้วยนะคะลูกค้ากระจกข้างพับเก็บไฟฟ้านะคะมาเริ่มที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยก็ จะถูกออกแบบมาแบบแบบใหม่นะคะสามก้านแบบนี้นะคะลูกค้ามีแอร์แบ็กอยู่ที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะคะลูกค้าแล้วก็ตรงตรงเท้าตรงหัวเข่าเนาะอีกหนึ่งลูกแล้วก็มีทางฝั่งคนนั่งอีกหนึ่งลูกนะคะลูกค้านั่นคือแอร์แบ็กคู่นั่นเองนะคะลูกค้าจะบอกว่าโดยรวมนะคะออยชอบมากๆเลยค่ะมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะด้านหน้านะคะเขาจะถูกออกแบบมาแบบว่า ซึ่งเป็นสีดำนะคะลูกค้า Revo เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกแบบคอนโซลได้สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะภายในโดยรวมนะคะจะเป็นโทน black นะคะลูกค้าเป็นโทน no black สีดำทั้งหมดนะคะลูกค้าเดี๋ยวออยจะพาอ่าเดี๋ยวออยขออนุญาตขึ้นมาบนรถแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตรงนี้กันบ้างเลยค่ะลูกค้าในส่วนของสวิตช์นะคะก็จะมี ตรงนี้นะคะจะเป็นถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะอยากได้แบบโหมด โหมดประหยัด ประหยัดน้ำมันเนาะเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้ค่ะเป็นเขาเรียกว่า Eco Mode นะคะลูกค้าส่วนลูกค้าที่แบบว่าอยากจะ เร่งความเร็วแบบว่าสายซิ่งก็ตรงนี้ค่ะแนะนำให้กดตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นโหมด Power Mode นะคะลูกค้าก็คือ ประหยัดน้ำมันได้นะคะอยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกเลยค่ะลูกค้าเครื่องยนต์นะคะถ้าในส่วนของ ระบบ อ่า Eco Mode นะคะก็จะปรับ ในส่วนของระบบ Eco Mode นะคะลูกค้าเครื่องยนต์ก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะคะลูกค้าในส่วน Power Mode ก็สำหรับท่านที่ชอบสายซิ่งหน่อยอ่ะก็สามารถกดได้นะคะลูกค้าในส่วนของเครื่องเล่นกันบ้างเครื่องเล่นนะคะเขาก็จะค่อนข้างครบนะคะลูกค้า สามารถฟัง ซี ดี เอ็ม พี สาม มี ยู เอส บี นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะลูกค้า นี่ระบบแอร์นะคะระบบแอร์เขาจะมีอยู่สามปุ่มนะคะลูกค้าแล้วก็นี่ค่ะตกขาในส่วนของตรงนี้นะคะก็นี่เนาะแอร์จะมีสามปุ่มในส่วนของตรงนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นเขาเรียกว่ารู power outlet นะคะลูกค้าสองรูนะคะลูกค้าคันนี้โดยรวมถือว่ากริปมากๆเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวออยจะพามาดูในส่วนของไมค์กันบ้างนะคะลูกค้า ขออนุญาตลงนิดนึงเนาะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะลูกค้าคันคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะถือว่า เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะได้เลขไมล์น้อยไปด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวออยจะพามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อ่ะ ในส่วนของห้อง ห้องเครื่องนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ common rail เนาะที่ออกแบบมาซึ่งต่างจากตัวเก่านะคะอย่างสิ้นเชิงนะคะลูกค้าอะไหล่นะคะจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่สามารถเอามาใช้ ใช้ได้นะคะลูกค้าสำหรับตัววีโก้และตัวรีโวนะคะลูกค้าซึ่ง จะเป็นรหัสตัวใหม่และในในตัวรีโวเนาะถ้าตัววีโก้วีโก้เขาก็จะเป็นรหัสขึ้นรหัสเครื่องขึ้นต้นด้วยตัว เค ดี นะคะลูกค้าในส่วนของตัวรีโวก็จะขึ้นต้นด้วย จี ดี นะคะลูกค้าซึ่งไม่สามารถเอามาใช้รวมกันได้นะคะลูกค้า อ่าจะบอกว่าในส่วนของ Make Art อะไรก็อยู่ครบนะคะลูกค้าคือ ไม่มีการถอดฝากระโปรงมาทำสีอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าคืออยู่แบบนี้เลยเนาะน็อตไม่มีการขันไขนะคะลูกค้า คือมันใหม่มากๆเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะออยจะบอกไว้ก่อนนะคะคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะไม่มีเขาเรียกว่า book service เนาะโตโยต้าจะไม่มี book service มาให้เหมือนรุ่นอื่นนะคะจะมีแค่คู่มือการใช้งานมาให้เท่านั้นนะคะลูกค้าถ้าเข้าศูนย์นะคะจริงๆแล้วเขาจะใช้แค่เลขตัวถังเท่านั้นเองนะคะลูกค้า คันนี้นะคะเดี๋ยวออยจะมาปิดท้ายกันที่ราคาน้องนะคะว่าราคาน้องจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวออยจะมาปิดท้ายที่ราคาน้องนะคะค่าตัวน้องนะคะจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าหรือผ่อนเบาๆอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมติดต่อหาออยได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชม กับแบรนด์หลักของเรานะคะเป็นแบรนด์ Isuzu ค่ะ
ค่ะ มาพบกับพี่นี้นะคะกับ ISUZU D-MAX HI-LANDER หนึ่งจุดเก้า แอล Ddi ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นตัวแคปยกสูงให้แบบเท่ๆเลยลูกค้าค่ะและราคาเบาๆด้วย มาดูด้านหน้าของเราเลยคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆได้ไปคุ้มอย่างแน่นอนนะกระจังหน้าของเราตัวนี้นะคะบอกเลยว่าได้ไปเป็นสีโครเมียมแนวนอนพร้อม โลโก้ Isuzu สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย ไฟหน้าของเรานะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์และตัวนี้ที่สำคัญนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วและส่วนช่องลมของเรานะคะคันนี้นะคะจะเป็นช่องลมกว้างๆแบบนี้สีดำสวยๆเลยลูกค้าค่ะและที่สำคัญคันนี้นะคะเป็นสีดำ standard จากโรงงานเลยไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นส่วนด้านล้อของเราลูกค้าค่ะอันนี้นะคะเราจะได้เป็นล้อแต่งซิ่งให้แล้วนะคะเป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด ลูกค้าค่ะได้ยางใหม่ๆไปวิ่งกันแบบยาวๆเลยส่วนด้านข้างของเรากระจกข้างของเราตัวนี้นะคะเป็นกระจกปรับได้ลูกค้าค่ะแต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวไฟฟ้าอ่าเป็นปรับมือนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะและด้านข้างของเรานะคะยังมีโลโก้ Highlander ให้ด้วยอ่าสวยๆแบบนี้เลยสีโครเมียมส่วนด้านบนของเราลูกค้าค่ะจะได้ ขอบคิ้วอ่าอันนี้ตีด้วยโลโก้ D-Max มาให้แล้วอ่ะสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะฟิล์มเราติดให้ใหม่ด้วยคันนี้นะคะส่วนที่จับด้านข้างของเราลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมและที่สำคัญคันนี้แต่งหล่อมาให้เรียบร้อยพร้อมกับ ที่เหยียบบันไดเหยียบขึ้นนะแบบนี้แล้วสวยๆเท่ๆพร้อมใช้งานไปเลยบอกเลยว่าไม่ต้องแต่งแล้วคันนี้ได้ไปคุ้มอย่างแน่นอนส่วนด้านข้างของเราลูกค้าค่ะด้านหลังนะคะบอกเลยว่าได้ล้อแม็กไปทั้งสี่ล้อเลยคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะลูกค้าค่ะมาดูด้านหลังกันด้านหลังของเราลูกค้าค่ะคันนี้ไฟท้ายแจ่มๆไม่มีรอยแตกร้าวถือ ตัวน้องคันนี้เป็นตัวน้องปี สิบเจ็ด แต่ไฟแจ่มมากๆลูกค้าค่ะและด้านหลังของเรานะมีตาโลโก้ ดี ไอ ดี ให้ด้วยตัวนี้บ่งบอกอารุ่นของเขาเลยและด้านอีกด้านหนึ่งนะคะก็ตีตาโลโก้ Isuzu D-Max มาให้ด้วยและที่สำคัญคันนี้นะบอกเลยว่าได้ท่อแต่งซิ่งไปด้วยสำหรับวัยรุ่นนะบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มอย่างแน่นอนไม่ต้องนะคะไปทำท่อแต่งหล่ออะไร ไว้วิ่งขับเท่ๆไปเลยและคันนี้ที่สำคัญค่ะ ตากล้องมาดูเลยว่าแม็กตัวนี้นะคะแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ ของเรานะคะส่วนแม็กไลเนอร์ของเราคันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยลูกค้าขาบอกเลยว่าสวยมากๆอ่าลองมาดูรอบคันกันอีกรอบนึงลูกค้าคะก่อนที่จะพาเข้าไปดูด้านในสีด้านนอกของเรานะบอกเลยว่าสวยมากๆไม่มีการทำสีหรือใดๆทั้งสิ้นคันนี้เดิมๆ standard จากโรงงานเดี๋ยวน้องนี้จะพาเข้าไปดูด้านในและคันนี้นะบอกเลยว่าตัวนี้เป็น cab เปิดได้ด้วยอ่า กว้างๆแบบนี้เลยลูกค้าขา ภายในของเราลูกค้าคันนี้นะคะจะเป็นสีแบล็คตัดด้ายแดงสวยๆแบบนี้เป็นเบาะหนังเบาะหนังของเราไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นบอกเลยว่าเจ้าของเดิมใช้มาแบบถนอมมากๆและที่สำคัญนะคันนี้นะลูกค้าขา ไมล์น้อยด้วยอ่า เรามาเริ่มกับด้านข้างของเรากันก่อนนะคะด้านข้างของเรานะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นระบบปรับไฟฟ้าอ่ากระจกไฟฟ้าลูกค้าขามาดูด้านพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย power คันนี้อ่าตัวสามก้านพร้อม แอร์แบ็กสองตัวลูกค้าขาด้านคนขับและด้านคนนั่งอ่าและที่สำคัญมาดูด้านไมล์กันของเรานะคะคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยลูกค้าขาและดูด้านหน้าคอนโซลของเราลูกค้าคอนโซลของเราสวยมากๆอ่าสีไม่มีรอยขูดขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นอ่าคันนี้นะคะและส่วนเครื่องเสียงของเราขออนุญาตขึ้นสักครู่นะคะ เครื่องเสียงของเรานะคะคันนี้นะคะใช้ได้ปกติไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth หรือจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้เชื่อมได้หมดเลยลูกค้าคะส่วนด้านแอร์ของเราจะเป็นแอร์ปรับสามตัว สวยๆแบบนี้ลูกค้าค่ะและพร้อม ปุ่มนะคะตัวนี้สำหรับชาร์จ power power back อ่าคันนี้นะมีให้ด้วยลูกค้าค่ะและที่สำคัญเกียร์คันนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดอ่าด้านในบอกเลยว่าสวยมากๆแต่ที่จะให้โฟกัสเป็นด้านบนลูกค้าขาขอบอกว่าด้านบนของเรานะ สวยมากๆไม่มีริ้วรอยการใช้งานใดๆทั้งสิ้นไฟด้านบนเราก็ใช้ได้ปกติลูกค้าขาและพร้อมกล่องที่ใส่แว่นนะสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะลูกค้าขาด้านห้องเครื่องของเราว่าสวยแค่ไหนอ่า มาแอดมินซูมมาได้เลยค่ะคันนี้นะคะบอกเลยว่าห้องเครื่องของเราสวยมากๆไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันบอกเลยคานนะคะเป็นคานเดิมๆไม่มีการขัดไขใดๆทั้งสิ้นไม่กาไม่มีการเฉียวชนหนักและที่สำคัญแผ่นคุมความร้อนของเราก็มีมาให้ด้วยอ่า แอดมินบอกเลยว่า ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีการถอดทำสีใดๆอ่าสวยมากๆคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มอย่างแน่นอนน้องคันนี้นะคะเป็น เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลูกค้าขาบอกเลยว่าได้ไปคันนี้นะคะจัดทรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยและราคาน้องก็ไม่แพงด้วยราคาน้องนะคะอยู่ที่ สี่แสนสี่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจน้อง Isuzu คันนี้นะคะไปวิ่งเท่ๆ ติดต่อเบอร์น้องนี้ด้านบนได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะกับแบรนด์
เป็นยังไงกันบ้างคะอ่า
Isuzu ของพี่นี้
และแบรนด์โตโยต้านะคะของออยนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันไหนนะคะทักหาเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอ
วันนี้อ่ะแล้วมาพบกับเราได้ใหม่นะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ